องคมนตรีประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบาย ครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ที่ห้องประชุมอาคารปฏิบัติการหนึ่ง ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวง ชนกาธิเบศรดำริ จังหวัดเชียงใหม่ นายจรัลธาดากรรณสูต องคมนตรี ประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวง และพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีระเบียบวาระการประชุมต่างๆ อาทิ ติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก ศูนย์พัฒนาโครงการหลวง พระบาทห้วยต้ม อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน และการดำเนินงานวิจัยและส่งเสริมการปลูกชา ที่มีการแปรรูปชาอัดสำเป็นผลิตภัณฑ์ชาประเภทต่างๆ เช่น ชาขาว ชาเขียว และชาแดง ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น ปัจจุบันมีพื้นที่ส่งเสริมจำนวน สิบ แห่ง ในจังหวัดเชียงใหม่ และเชียงราย รวม แปดร้อยเก้าสิบห้า ไร่ ได้รับการรับรองแหล่งเพาะปลูกภายใต้มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ และมาตรฐานอาหารปลอดภัย สามารถสร้างรายได้ต่อปีประมาณ เจ็ด ล้านบาท